พระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกายปฏิสัมภิทามรรค มหาวรรคญาณกถา สุตตมยญาณนิเทศ สุตตมยญาณก็คือ ปัญญาเกิดขึ้นจากการฟังธรรม ปัญญาคือความเข้าใจถูก ความเห็นถูก ความเข้าใจเมื่อเกิดขึ้นก็ทำลายความไม่เข้าใจให้หมดสิ้นไป ตามกำลังของความเข้าใจที่เกิดขึ้นนั้น ความสงสัยที่เกิดขึ้นเนื่องมาจากการไม่เคยได้ยินได้ฟังความจริง จึงไม่รู้ว่าความจริงคืออะไร หรือทำให้เกิดความสงสัยขึ้นว่าสิ่งใดจริงสิ่งใดไม่จริง เมื่อรู้ความจริงที่เกิดขึ้นจากการฟัง ความเห็นผิดความเข้าใจผิดก็หมดไปหายไปสิ้นไปตามกำลังของความเข้าใจที่เกิดขึ้นนั้น ความเข้าใจเกิดขึ้นก็ทำกิจของความเข้าใจ คือความไม่เข้าใจหายไป หรือความสงสัยหายไป ไม่มีใครทำอะไรให้ความสงสัยนั้นหายไป เหมือนแสงสว่างที่เกิดขึ้นก็ทำลายความมืด แสงสว่างก็ทำกิจของแสงสว่าง คำพูดที่ว่า ความเข้าใจทำกิจของความเข้าใจ แสงสว่างทำกิจของแสงสว่าง เป็นเพียงการสื่อสาร เพื่อจะให้เห็นตามความจริงว่า ความเข้าใจเกิดขึ้น ความไม่เข้าใจก็หายไป แสงสว่างเกิดขึ้น ความมืดก็หายไปเท่านั้นเอง คือเพื่อให้เข้าใจถึงสภาวะที่เป็นจริง โดยไม่มีชื่อ กล่าวถึงเพียงเหตุและผลว่า ถ้าเหตุคือความเข้าใจเกิดขึ้น ผลก็คือความไม่เข้าใจก็หมดไป ถ้าเหตุคือแสงสว่างเกิดขึ้น ความมืดก็หมดไป ไม่มีอัตตาตัวตนของใครที่จะไปทำกิจนั้นๆ เพราะความเข้าใจหรือความไม่เข้าใจนั้นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับจิต ความไม่รู้ความไม่เข้าใจ เรียกว่าโมหะเจตสิกที่เกิดขึ้นกับจิต ความไม่เข้าใจก็เป็นความไม่เข้าใจ ไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีตัวตนใดๆในความไม่เข้าใจ หรือในโมหะเจตสิกนั้นเลย แม้ความเข้าใจก็เช่นเดียวกัน เป็นปัญญาเจตสิกที่เกิดขึ้นกับจิต เกิดขึ้นแล้วทำกิจของความรู้ความเข้าใจในสภาพธรรมที่เป็นจริง คือสภาพที่เป็นจริงจริงๆ โดยที่ไม่มีชื่อ จะเรียกปัญญาว่าเป็นความเข้าใจก็ได้ หรือจะเรียกว่าเป็นสัมมาทิฏฐิคือความเข้าใจถูกความเห็นถูก หรือจะเรียกว่ามรรคซึ่งเป็นสัมมามรรค ได้แก่ความเข้าใจถูกความเห็นถูกนั้นเป็นทางดับเหตุแห่งทุกข์คือดับความไม่รู้ คือดับโมหะเจตสิกนั้นให้หมดไปให้หายไปให้สิ้นไปตามกำลังของความเข้าใจถูกความเห็นถูก หรือตามกำลังของปัญญาที่เกิดขึ้นนั้นๆ โมหะเจตสิกที่เรียกว่าอวิชชาก็ดี หรือปัญญาเจตสิกที่เรียกว่าปัญญา หรือเรียกว่าความเข้าใจก็ดี เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นกับจิต เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป โมหะเจตสิกนั้น หรือปัญญาเจตสิกนั้นไม่ใช่จิต เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นกับจิต รู้อารมณ์เดียวกันกับจิต ดับพร้อมกับจิต มีที่เกิดอันเดียวกันกับจิตเท่านั้น จิตเป็นใหญ่เป็นประธานในสภาพรู้ คือเป็นใหญ่เป็นประธานของเจตสิก แต่ไม่ใช่อันเดียวกัน จิตคือสภาพรู้ก็เป็นเพียงสภาพรู้เท่านั้น ในสภาพรู้ในแต่ละทาง ทั้งทางตาทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย และทางใจ หรือในขณะที่โลภะเจตสิกเกิดร่วมด้วยก็ดี หรือโมหะเจตสิกเกิดร่วมด้วยก็ดี หรือโทสะเจตสิกเกิดร่วมด้วยก็ดี หรือปัญญาเจตสิกเกิดร่วมด้วยก็ดี จิตนั้นไม่ใช่โลภะเจตสิก จิตนั้นไม่ใช่โทสะเจตสิก จิตนั้นไม่ใช่โมหะเจตสิก จิตนั้นไม่ใช่ปัญญาเจตสิก แต่เป็นจิตที่ประกอบไปด้วยโลภะเจตสิก โทสะเจตสิก โมหะเจตสิก หรือปัญญาเจตสิกเท่านั้น สภาพรู้ก็เป็นสภาพรู้ ในสภาพรู้นั้นไม่มีสัตว์บุคคลตัวตน เราหรือเขาหรือใครๆในนั้นเลย และทั้งจิตและเจตสิกที่เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เมื่อดับไปแล้วย่อมว่างเปล่า เพราะไม่เหลืออยู่ เมื่อเกิดขึ้นอีกในขณะใหม่ก็เป็นคนละขณะ แม้จะเป็นจิตและเจตสิกเกิดร่วมกันทำกิจ ก็ไม่ใช่จิตดวงเดิม ไม่ใช่เจตสิกดวงเดิม แต่เป็นสภาวะที่เกิดขึ้นใหม่ก็ดับใหม่อีก แต่สิ่งที่ดับไปแล้วหมดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้วนั้น ทั้งจิตและเจตสิกนั้น สิ่งที่ดับไปแล้วนั้นก็ไม่มีอยู่ไม่เหลืออยู่ เมื่อไม่เหลืออยู่ไม่มีอยู่แล้วจะคงที่อยู่อย่างเก่าไม่ได้ และสิ่งที่ไม่มีแล้วไม่คงที่อยู่อย่างเก่าแล้ว จะเป็นอัตตาตัวตนเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ได้เลย จิตก็เป็นชื่อของธรรมะ เจตสิกก็เป็นชื่อของธรรมะ โลภะเจตสิก โทสะเจตสิก โมหะเจตสิก ปัญญาเจตสิก ก็เป็นชื่อของธรรมะ เกิดและดับที่เรียกว่าอนิจจังก็เป็นชื่อของธรรมะ ดับแล้วไม่เหลืออยู่ ไม่คงอยู่ ก็แปรเปลี่ยนไปจากเดิมที่เรียกว่าทุกขะ คือสภาพที่ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ก็เป็นชื่อของธรรมะ เมื่อเกิดแล้วและดับแล้วเพราะเป็นอนิจจัง และดับไปแล้วหมดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้วไม่คงที่อย่างเก่าที่เรียกว่าทุกขะ และสิ่งที่เกิดแล้วและดับแล้วไม่เหลืออยู่แล้วนั้น ไม่คงที่อยู่อย่างเก่าแล้วนั้น จะเป็นอัตตาตัวตนไม่ได้ ก็ต้องเป็นอนัตตาคือไม่ใช่ตัวตน เมื่อไม่มีตัวตนเหลืออยู่ ไม่มีนามรูปที่ดับไปแล้วหมดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้ว แปลเปลี่ยนไปจากเดิมแล้วนั้นเหลืออยู่ ย่อมเป็นสิ่งที่ว่างเปล่าทุกๆขณะ สภาวะที่ว่างเปล่า ไม่มีนามรูปที่เกิดแล้วดับแล้วนั้นเหลืออยู่ สภาพที่แปรเปลี่ยนไปจากเดิมนั้นเพราะว่าไม่มีนามรูปที่ดับไปแล้วนั้นคงที่อย่างเก่า เพราะนามรูปเกิดดับไปแล้วไม่เหลืออยู่ไม่คงที่อย่างเก่านั้นเป็นอนัตตาคือไม่ใช่ตัวตน จึงว่างเปล่าภาวะที่เป็นจริงสภาวะที่ไม่เหลืออยู่สภาวะที่ไม่คงที่อย่างเก่าสภาวะที่ไม่มีตัวตนเพราะไม่มีอะไรเหลืออยู่แล้วหมดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้วนั้น สภาวะที่ไม่ต้องเรียกชื่อ เป็นสภาวะที่เป็นจริง เรียกว่าสภาวะธรรมคือตัวธรรมะที่เป็นความจริง สภาวะที่เป็นจริงอย่างนี้สภาวะที่เป็นความแน่นอนอย่างนี้สภาวะที่เป็นสิ่งที่คงอยู่อย่างนี้ตลอดไป ทั้งในอดีตก็ดี ในปัจจุบันก็ดีในอนาคตก็ดี สภาวะที่เป็นจริงนี้ภาษาบาลีเรียกว่าสภาวะธรรม หรือเรียกว่าธรรมะ ภาษาไทยเรียกว่าความจริง สิ่งที่เป็นจริงสิ่งที่เป็นธรรมะที่เรียกว่าสภาวะธรรม ถูกห่อหุ้มด้วยความจริงที่เรียกว่าสมมุติสัจจะจริงโดยสมมุติ คือถูกห่อหุ้มด้วยชื่อของธรรมะ ถูกห่อหุ้มด้วยชื่อที่เป็นสมมุติเพื่อใช้สื่อสารกันให้เข้าใจสภาวะที่เป็นจริง ที่ถูกห่อหุ้มอยู่โดยไม่มีชื่อนั้น ความรู้ความเข้าใจที่เกิดขึ้นว่าชื่อธรรมะเป็นชื่อธรรมะ สภาวะธรรมที่เป็นจริงเป็นสภาวะธรรมที่เป็นจริงที่ไม่มีชื่อ และในสภาวะธรรมนั้นไม่มีเราเขาสัตว์บุคคลตัวตนใดๆไม่มีนามรูปใดที่เกิดขึ้นแล้วดับไปแล้วจะเป็นสิ่งที่เที่ยงเป็นสุข หรือเป็นอัตตาตัวตนหรือเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดหรือเป็นใครๆซึ่งเป็นไปในทุกๆขณะเดี๋ยวนี้ที่เกิดขึ้นตามปกติในชีวิตประจำวัน ทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจ คือในขณะที่เห็นก็มีนามรูปเกิดขึ้นรู้อารมณ์และก็ดับไป ในขณะที่ได้ยินก็มีนามรูปเกิดขึ้นรู้อารมณ์และก็ดับไป ในขณะที่ได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสและนึกคิดก็เช่นเดียวกัน มีนามรูปเกิดขึ้นทำกิจและก็ดับไป เมื่อดับไปแล้วก็หมดไปหายไปสิ้นไปแปรไปเปลี่ยนไปไม่คงที่อย่างเก่าไม่ได้เป็นอัตตาตัวตนไม่ได้เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด นั่นคือสภาวะที่เป็นจริงหรือสภาพที่เป็นจริง ที่เรียกว่าสภาพธรรมหรือสภาวะธรรม ความรู้ความเข้าใจที่เกิดขึ้นนี้เป็นความรู้ความเข้าใจที่เกิดขึ้นจากการฟัง คือทำให้ได้ยินได้ฟังในสิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ฟัง สิ่งใดที่เคยได้ยินได้ฟังแล้วไม่เข้าใจก็จะเข้าใจแจ่มแจ้งยิ่งขึ้น บรรเทาความสงสัยเสียได้ ความเห็นที่เคยเห็นผิดก็เป็นความเห็นตรง เป็นความเห็นที่ถูกต้องตามความเป็นจริง ในขณะนั้นจิตก็เป็นกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญา คือประกอบไปด้วยความเข้าใจถูกความเห็นถูก ก็เป็นจิตที่ผ่องใส ปราศจากความขุ่นมัวของกิเลส เพราะขณะที่กุศลประกอบด้วยปัญญาเกิดขึ้นนั้น อกุศลหรือความเศร้าหมองแห่งจิตก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในขณะนั้น เมื่อได้ยินได้ฟังสิ่งที่เป็นจริงถูกต้องตรงตามความเป็นจริงบ่อยๆ คือได้ยินธรรมะ คือได้ยินความจริงที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้ดีแล้ว พิจารณาไตร่ตรองให้เกิดความรู้ความเข้าใจตรงตามความเป็นจริงที่ได้ฟังได้ยินแล้วนั้น อบรมให้เกิดให้มีขึ้นบ่อยๆ ความรู้ความเข้าใจถูกความเห็นถูกก็เพิ่มขึ้นตามลำดับ ก็ทำให้เกิดศรัทธา วิริยะสติสมาธิและปัญญาเพิ่มขึ้นตามลำดับ หรือเป็นผู้สะสมอริยทรัพย์อันประเสริฐตามลำดับ อันประกอบไปด้วยศรัทธา ศีล หิริโอตตัปปะ พหุสัจจะ จาคะ และปัญญา กุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญาซึ่งเป็นอริยทรัพย์นี้เกิดขึ้นสะสมที่จิตในขณะนั้น และสะสมในขณะจิตต่อๆไป เมื่อกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญามีกำลังเพิ่มขึ้นมากขึ้นตามลำดับ ในขณะนั้นก็ได้ชื่อว่า ระวังอกุศลไม่ให้เกิดขึ้น และละอกุศลที่เกิดขึ้นแล้วให้หมดไป และรักษากุศลที่ประกอบด้วยปัญญานั้นให้เกิดขึ้นมากขึ้น เป็นอารักขโคจระ คือคุ้มครองรักษาจิตไม่ให้ตกไปสู่กระแสแห่งอกุศล คือเมื่อเห็นก็สักแต่ว่าเห็น ได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสและนึกคิดก็เป็นเพียงสักแต่ว่าเท่านั้น คือเป็นเพียงนามรูปที่เกิดขึ้นและดับไป เป็นธรรมะ เป็นสภาวะที่ว่างเปล่า เพราะเป็นอนัตตา เนื่องจากเกิดขึ้นและดับไป และไม่คงที่อย่างเก่า เพราะไม่มีเหลืออยู่แล้ว เมื่ออบรมกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญานี้ให้เกิดขึ้นบ่อยๆ กุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญา ประกอบความเข้าใจถูกความเห็นถูกนี้ ก็ทำกิจของตนคือระลึกรู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงที่ปรากฏแต่ละขณะ ว่าเป็นเพียงธรรมะ เป็นเพียงสักแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นและก็ดับไป ไม่มีเราเขาสัตว์บุคคลใดๆที่จะต้องยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นสิ่งที่เที่ยงเป็นสุขเป็นอัตตาตัวตน หรือเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด เมื่อสติระลึกรู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงมีกำลังเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จนรู้และเห็นนามรูปนั้นตามความเป็นจริงที่เรียกว่าวิปัสสนาญาณ จากนามรูปปริเฉทญาณ คือรู้จักรูปและนามว่าไม่ใช่อันเดียวกัน รูปและนามนั้นแยกขาดจากกัน ไม่มีเราเขาสัตว์บุคคลตัวตนหรือสิ่งหนึ่งสิ่งใดในนามรูปที่รวมกันเข้าและแยกขาดจากกันนั้นเลย วิปัสสนาญาณเกิดขึ้นตามลำดับ จนถึงที่สุดของโลกิยวิปัสสนา คือสังขารุเปกขาญาณ ปัญญาวางเฉยในนามรูปที่เกิดและดับแล้วนั้น สังขารุเปกขาญาณเกิดขึ้นและดับไป สัจจานุโลมิกญาณก็เกิดขึ้นและดับไป สัจจานุโลมิกญาณเกิดขึ้นและดับไปโดยมีนิพพานเป็นอารมณ์ จากนั้นโคตรภูญาณก็เกิดขึ้นทำกิจข้ามพ้นจากความเป็นปุถุชนสู่ความเป็นพระอริยบุคคล โดยมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ โคตรภูญาณดับไป มัคคญาณคือโสดาปัตติมัคคญาณซึ่งเป็นโลกุตตรปัญญาก็เกิดขึ้นทำกิจดับกิเลสเป็นสมุจเฉทคือดับสักกายทิฏฐิเห็นว่ากายนี้เป็นตัวตนของเรา ดับความสงสัยในสภาพธรรม และดับการยึดมั่นถือมั่นในแนวทางหรือข้อปฏิบัติที่ผิด โลกุตตรมรรคซึ่งเป็นโสดาปัตติมรรคเกิดขึ้นและดับไปโสดาปัตติผลซึ่งเป็นโลกุตตรวิบากก็เกิดขึ้นทำกิจดับกิเลสได้อย่างหมดสิ้นแล้ว โลกุตตรมรรคซึ่งเป็นโลกุตตรกุศลเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ทำกิจของตนคือประหารกิเลสได้ตามลำดับตามกำลังของมรรคนั้นๆคือโสดาปัตติมรรคสกทาคามิมรรคอนาคามิมรรคและอรหัตตมรรค ส่วนโลกุตตรวิบากคือโลกุตตรผล ก็เกิดขึ้นตามลำดับแห่งมรรคนั้นๆได้แก่โสดาปัตติผลสกทาคามิผลอนาคามิผลและอรหัตตผล โสดาปัตติมรรคซึ่งเป็นโลกุตตรปัญญานั้นท่านเรียกว่าอนัญญาตัญญสามีตินทรีย์ คือโลกุตตรปัญญาที่ถึงความเป็นใหญ่ สามารถดับสังโยชน์คือกิเลสที่ผูกสัตว์ไว้ในวัฏฏะเบื้องต่ำสามประการได้อย่างหมดสิ้น ส่วนโลกุตตรวิบากและโลกุตตรกุศล ตั้งแต่โสดาปัตติผล สกทาคามิมรรค สกทาคามิผล อนาคามิมรรคอนาคามิผล และอรหัตตมรรคนั้น โลกุตตรปัญญานี้ท่านเรียกชื่อว่าอัญญินทรีย์ คือโลกุตตรปัญญาที่ถึงความเป็นใหญ่ สามารถดับกิเลสได้แล้วและดับกิเลสตามลำดับ ในหกโลกุตตรผลและโลกุตตรมรรคตามลำดับ ส่วนอรหัตผลซึ่งเป็นอาสวัคยญาณ ปัญญาขจัดอาสวะทั้งปวงให้หมดสิ้นไปได้นั้น โลกุตตรปัญญานี้ท่านเรียกว่าอัญญาตาวินทรีย์ คือโลกุตตรปัญญาถึงความเป็นใหญ่ดับอวิชชาให้หมดสิ้นไปได้แล้ว ไม่ต้องเกิดและไม่ต้องตายอีกต่อไป เรียกอย่างหนึ่งว่านิพพานคือการดับกิเลสโดยไม่เหลือ กุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญาก็ดี โลกุตตรกุศลได้แก่โสดาปัตติมรรค สกทาคามิมรรค อนาคามิมรรค และอรหัตตมรรคก็ดี โลกุตตรวิบากได้แก่ โสดาปัตติผล สกทาคามิผล อนาคามิผล และอรหัตตผลก็ดี ไม่สามารถเกิดขึ้นได้เอง ไม่มีใครที่จะดลบันดาลให้เกิดขึ้นได้ ไม่มีใครที่จะมอบเป็นมรดกตกทอดให้แก่ใครๆได้ บิดามารดาก็ให้ไม่ได้ ญาติและมิตรสหายทั้งหลายที่เป็นที่รักก็ให้ไม่ได้ บุตรธิดาหลานเหลนก็ไม่สามารถที่จะมอบให้ได้ ผู้มีฤทธิ์ก็ไม่สามารถที่จะดลบันดาล ให้ความเข้าใจถูกความเห็นถูกนั้นเกิดขึ้นที่จิตของบุคคลนั้น หรือจะดลบันดาลให้ใครดับกิเลสได้ตามลำดับ ให้มีโลกุตตรมรรคโลกุตตรผลเกิดขึ้น ไม่ต้องเกิดและไม่ต้องตายอีกต่อไปได้ แต่เกิดขึ้นจากการได้ยินได้ฟังพระธรรมที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้ดีแล้ว เมื่อฟังแล้วก็พิจารณาไตร่ตรองให้เข้าใจในสภาวะที่เป็นจริงตามที่เป็นจริงนั้น กุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญาก็เกิดขึ้นที่จิตของบุคคลนั้น แม้สติปัฏฐานคือสติระลึกรู้สภาพธรรมตามความเป็นจริง ก็เกิดขึ้นที่จิตของบุคคลนั้น แม้โลกุตตรมรรคโลกุตตรผลก็เกิดขึ้นที่จิตของบุคคลนั้น คือปัญญาทั้งโลกียปัญญาและโลกุตตรปัญญานั้นเกิดขึ้นทำกิจ แต่การเกิดขึ้นทำกิจของปัญญานั้นก็ไม่ได้ทำกิจอะไร คือปัญญาเกิดขึ้นก็ขจัดอวิชชาคือความไม่รู้ให้หมดสิ้นไป นั่นก็คือความรู้เกิดขึ้นความไม่รู้ก็หายไป ความเข้าใจถูกความเห็นถูกเกิดขึ้นความเข้าใจผิดความเห็นผิดก็หายไป กุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญา ทั้งในระดับของโลกียปัญญา และโลกุตตรปัญญาทำกิจดับกิเลสได้ตามลำดับ จนถึงดับอวิชชาและกิเลสทั้งปวงให้หมดสิ้นไปโดยไม่เหลือ ก็เกิดขึ้นจากสุตตมยญาณนั่นเอง สำหรับข้อความในพระไตรปิฎกท่านแสดงไว้ดังต่อไปนี้
พระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกาย ปฏิสัมภิทามรรค มหาวรรค ญาณกถา สุตตมยญาณนิเทศ ข้อหนึ่ง ปัญญาในการทรงจำธรรมที่ได้ฟังมาแล้ว เป็นสุตตมยญาณอย่างไร ปัญญาอันเป็นเครื่องทรงจำธรรมที่ได้ฟังมาแล้ว คือเป็นเครื่องรู้ชัดธรรมที่ได้ฟังมาแล้วนั้นว่า ธรรมเหล่านี้ควรรู้ยิ่งดังนี้เป็นสุตตมยญาณ ปัญญาอันเป็นเครื่องทรงจำธรรมที่ได้ฟังมาแล้ว คือเป็นเครื่องรู้ชัดธรรมที่ได้ฟังมาแล้วนั้นว่า ธรรมเหล่านี้ควรกำหนดรู้ ข้อความละต่อไป ธรรมเหล่านี้ควรละ ข้อความละต่อไป ธรรมเหล่านี้ควรเจริญ ข้อความละต่อไป ธรรมเหล่านี้ควรทำให้แจ้ง ข้อความละต่อไป ธรรมเหล่านี้เป็นไปในส่วนแห่งความเสื่อม ข้อความละต่อไป ธรรมเหล่านี้เป็นไปในส่วนแห่งความตั้งอยู่ ข้อความละต่อไป ธรรมเหล่านี้เป็นไปในส่วนแห่งคุณวิเศษ ข้อความละต่อไป ธรรมเหล่านี้เป็นไปในส่วนแห่งการชำระกิเลส ข้อความละต่อไป สังขารทั้งปวงไม่เที่ยง ข้อความละต่อไป สังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ ข้อความละต่อไป ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา ข้อความละต่อไป นี้ทุกขอริยสัจ ข้อความละต่อไป นี้ทุกขสมุทัยอริยสัจ ข้อความละต่อไป นี้ทุกขนิโรธอริยสัจ ข้อความละต่อไป นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ แต่ละอย่างเป็นสุตตมยญาณ